สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนเพื่อนจ้า อ่าอุตส่าห์เช็ด โอ้ยอุตส่าห์เช็ดเตาแก๊สแล้วมาทำกับข้าว ได้กระเด็นกระดอนอีกเลยโอ้ย เก็บล้างให้หมด สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศจ้า เก็บของเก็บขวดแล้วค่ะ เก็บของหมดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะยายติ๊กทำน้ำยาขนมจีนค่ะตั้งแต่ เช้านั่นแหละ ยังไม่ได้กินเพิ่งจะอุ่นกินตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ขนมจีนเพื่อนๆถึงแค่นี้ก็จะหมดหรือเปล่าโอ้ยลืมไป เอาไว้แล้วก็เปิดพัดลม แล้วก็เปิดพัดลมใส่ จนนี่หมดเลยค่ะ จนแข็งหมดเลยค่ะก็พัดลมก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะลืมไปว่า ลืมไปค่ะ ลืมไปเนาะว่าตัวเอง เออ เอาขนมจีนไว้ตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ นะจนมันเหี่ยวหมดเลยค่ะเนี่ย ก็พอดี กินแค่นี้ก็กินไม่หมดละค่ะ โอ้ย กินหน่อยเดียวแค่นั้นละค่ะ บางทีนี่แหละไม่ค่อยอยากทำค่ะทำแล้วก็ ซื้อกินเอาดีกว่า ทำทำแล้วเนี่ยก็เมื่อกลางวันเราก็ลืมเนาะ ลืมว่า ใส่เยอะก็กินไม่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวได้เททิ้งหมดนี่แหละค่ะเนี่ย ลืมไป ว่าเมื่อวันทำเสร็จแล้ว เรียกให้เด็กซอยโน้นมาเอา ได้ลืม เล่นโทรศัพท์บางทีนะ เราจับโทรศัพท์ทั้งวันเกินแล้วเราก็ ลืมนั่นลืมนี่ เดี๋ยวนี้นะ ใครมานานๆก็ ตั้งแต่เรามาอยู่บ้านพี่อยู่ใครมานานๆนี่ ไล่เขาอีกต่างหากนะกลับได้แล้ว ทำเองนะคะน้ำยากะทินะก็อร่อยนั่นแหละแต่ว่า ทำแซ่บๆนะทำเองทำแซ่บๆ ลืมปกติถ้าปิดแก๊สปุ๊บนะ จะบอกให้เด็กซอยโน้นมาเอาค่ะ เด็กที่อยู่ซอยโน้นถัดไปก็ เขาไม่อยู่ค่ะ ผักดอง สมัยก่อนสมัยก่อนนะ กินอะไรก็อร่อยอร่อย เดี๋ยวนี้นะ เอาผักไว้ก็ ที่ถั่วงอกเอามาก็ถ้าเราเอาออกจากตู้เย็นมาเนาะ มันก็ไม่น่ากินละมันก็จะดำนะ นี่ก็ทิ้งแล้วค่ะ ทิ้งแล้วใส่ ถังขยะหมดแล้วค่ะ บางทีก็ไม่ค่อยอยากเก็บอะไรไว้นะคะแบบคือ คนเดียวอ่ะเพื่อนๆเราเราเก็บไปก็เต็มตู้เย็นเฉยๆจะเก็บไว้ทำไมเก็บทิ้งเก็บทิ้งใส่ถังขยะหมดค่ะ ถ้าค้างคืนแล้ว ถ้าค้างคืนจะไม่ให้ใครค่ะ ถ้าปิดแก๊สปุ๊บนะ เรียกให้เขามาเอานั่นนะคืนให้ ถ้าค้างคืนนี่จะไม่ให้ เท่าแก่เขาจะบอกด้วยว่าค้างคืนก็ไม่ให้ไม่ให้ใครค่ะและอีกอย่างหนึ่ง น้ำยาเยอะแยะค่ะน้ำยากะทิ สมัยเด็กๆอยู่บ้านนอกเหมือนกัน แม่ก็ทำขนมเราก็ เราก็ไม่ทราบเนาะเราก็ไปตักมากินเนาะ แม่เขาก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่า ถ้าตักมากินแล้วถ้าตักมากินก่อนแล้วไม่ต้องให้ใคร เขาก็เขาก็พูดอย่างเงี้ยเนาะเออก็จำตั้งแต่เด็กๆมา แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ถ้าค้างคืนนะจะไม่ให้ ปกติถ้าทำเสร็จนะจะโทรให้ เด็กที่อยู่ปากซอยเขามาเอา แล้วก็เด็กที่อยู่ซอย อีกซอยบ้านป้าหนู นี่เขาไม่อยู่ค่ะ เขาพอดีหลานเขาไม่สบายเขาไป ไปเฝ้าหลานเขาอยู่โรงพยาบาลเนาะโทรถามเขาเขาบอกว่าหนูไม่อยู่ พอดียายติ๊กสั่งสั่งอาหารเสริม พอดียายติ๊กสั่งอาหารเสริมใน นี้ไม่เป็นไงมิจะเขาแหละสั่งให้ค่ะ สั่งไม่เป็น ทิ้งทิ้งหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆขอบคุณนะคะ ที่มารับชมคลิปยายติ๊กค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ กินแค่นี้แหละเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะ